สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาพาคุณผู้ชมมาเล่นเจ้าตัวของ จี อี นะครับผมเนี่ยร่างธรรมดาหรือคือ Golden Experience นั่นแหละนะครับผมเนี่ยไอตัวนี้ก็ พี วี พี ได้นะครับผมเนี่ยแต่ถ้าเอาไปทำเป็น Requiem จะเก่งกว่าเดิมนะครับผมก็มาดูกันวิธีการเล่นของตัวนี้นะผมไม่ยากครับผมนะตัว Golden Experience มันจะมีท่าเตะอยู่เนาะเราสามารถหลอก barrage เขาได้นะในการเราเอ่อกด E แล้วก็ตามด้วย barrage อย่างนี้นะครับผมนี่เห็นไหม เป็นท่าหลอก barrage นะครับผมเนี่ยพยายามใช้ท่าหมัดกบให้โดนเนาะเพราะว่ามันโกงอยู่นะครับผมเนี่ยเห็นไหมเราจะต่อยโดนนะครับผมเนี่ย ถ้าเขาไม่บล็อกเขาก็จะโดนเจ็บเลยนะครับผมหมัดกบก็อีกท่านึงจะเป็นท่าของตัวเสกต้นไม้นะผมเราสามารถใช้ซ้ำพื้นได้เนาะอันนี้เราเล่นอย่างนี้ได้นะครับผมมา ปั๊บโบะ ตีปั๊บปั๊บ บาลาดก็ได้นะครับบาลาดใส่กบได้เลยนะครับผม เพราะว่าฝั่งนู้นเขาบาลาดไม่ถึงแต่ว่าเขาสามารถบล็อกได้ด้วยเหมือนกันนะตอนเราต่อยกบเนี่ยเขาสามารถบล็อกได้ก็ต้องดูด้วยเนาะว่าเขาทำอะไรเรา ถ้าเราจะต่อยกบเราก็ต้องสังเกตดีๆนะว่าอีกฝ่ายเขาทำอะไรนี่ครับผม เห็นไหมถ้าเขาอยู่ไกลเราเราก็บาลาดได้นะบาลาดโดนก็คือโดนเลยนะครับผม ก็สามารถจะเล่นเทคนิคได้เนาะเทคนิคกบนะครับ นี่ลูกเล่นมันมีประมาณนี้แหละผมสำหรับตัว Golden Experience ร่างธรรมดาเนาะยังไม่ใช่ร่าง จี อาร์ มันมีประมาณนี้แหละครับผม แต่หลอกบาลาดก็ง่ายๆปุ๊บ หลอกบาลาดปุ๊บเตะนี่อะไรอย่างงี้นะครับผม ประมาณนี้ ปั๊บแล้วก็ตามไปต้นไม้เออแล้วก็แดดออกมานะครับผมแล้วก็สร้างนก อ่าเขาบล็อกปุ๊บแล้วก็งัดไปเลยอะไรอย่างงี้อ่ะไปโดนต่อยขัด <laughs> ประมาณนั้น ถ้าเราจะตายเราก็ฮิวได้นะผมเพราะว่าไอ้ร่างนี้มันมีฮิวเหมือนกันอุ้ย ปุ๊บ สมมติแบบคุณผู้ชมเลือดน้อยอ่ะคุณผู้ชมกดฮิวได้นะครับผม ฮิวก็ฮิวไม่ได้เบาๆนะผมสามสิบอ่ะก็แรงอยู่นะครับผมเนี่ย ตัวมีประมาณนี้ พยายามหมัดกบให้โดนเนาะแต่ก็ต้องระวังด้วยหมัดกบมันโดน perfect block ได้นะครับผมไอ้ท่านี้ ถ้าหมัดถ้าหมัดกบโดนแล้วก็มี damage แหละนะครับ damage หลักอยู่ที่หมัดกบหมดเลย ลองไปสู้กับคนในเซิร์ฟดูนะครับผมคุณผู้ชมมาต่อยกับคนดูเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมนะ ได้ ร้อยเลย <laughs> โอ้เขาให้ นี่ อืม โดนหนึ่งที อุ้ยเอาเว้ย ว้าย เอาเว้ยสูตรข้างหลัง โอเคได้เยอะ อู้ อู้ อู้คอมโบนี้โหดนะเนี่ยแรงมาก เรียบร้อย ฮิว อ๋อเราเพิ่งฮิวไปนี่เอง อุ้ยยา โอ้โดนต่อยขัดฮิวอีกโอเคบล็อกได้ โอ้เรียบร้อยเลย เฮ้ยโอ้กด อาร์ ไม่ทัน หลบ <laughs> โอเคหลบสวย เรียบร้อยเลยอย่างนี้ อืม เอาคืนไปมั่งดิ <laughs> ถ้าเมื่อกี้เอาคืนไปมั่งสิ อ่าเจ็บอยู่นะโดนนกอ่ะ เรียบร้อยเลย อุ้ยไม่โดนเหรอ เรียบร้อย <laughs> อืม <laughs> เนี่ย มาอีกรอบอีกสักเบ็ดอีกสักเบ็ดแม่แต่ซีมูเขาโหดมากเลยนะคอมโบกับตรงกำแพงนะครับไม่ได้สวนเลยเมื่อกี้ ต้องระวังงัดเข้าดีๆจุ๊บจุ๊บ อ่ะบล็อกอ่าต่อยขัดได้เราต่อยขัดได้ดีกว่า อุ้ยโอ้โหโดนเลยเรา โอเคไม่เป็นไร อย่างน้อยอยู่กับที่ฮึบ อุ้ยวิ่งเร็วมากอ่ะ อ่ะบล็อกได้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บ โอ้โหเว้ยโดนเลยเรา อืมมาแล้วมาแล้วท่าเทพเขา นี่โอเคไม่เป็นไรได้อยู่ออกได้อยู่ออกได้อยู่โอเคน่าจะประหลาดออกได้อยู่ อ่ะต่อยขัดได้โอเค ฮึบ โอเค อุ้ยโดนเต็มๆเลยเราอ่ะฮิวก่อนเราฮิวได้นะครับผม อุ้ยโอ้โห กดติดไฟแล้วเราเดี๋ยวไฟหลัง ปั๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยแต่วันนี้ อ่าเขาประหลาดเอา damage เนาะ นี่ โดนเต็มๆครับ อุ้ยหูเต็มๆอ่าหลบได้ฮึบ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บอุ้ย นี่ ผมไม่น่าตายนะ เหลือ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 สวย เรียบร้อย นี่โอเค เอ้ยโอ้ย โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียวนิดเดียวเกือบแล้ว โอ้โหแต่เขาเก่งนะครับผมนะไอแมตช์แรกผมแพ้เขาไปเลย อ่างั้นสู้กับเอนเดอร์แมนก็ได้มา ครับเจอเอนเดอร์แมนเอนเดอร์แมนคุง เฮ้ยปลาเลือดเอาว่ะ ตามในเรื่องเลยนี่ไงเรียบร้อยต้นไม้ครับอ้าวจังหวะนี้
Nope.
อ้าว <laughs> skill มืด no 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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บยังไงชุบชุบ เรียบร้อยเข้ามาอย่างนี้ก็โดนสิพ่อหนุ่ม แอคเขาให้ โดนหลบก่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บอ่าหลบได้ชุบชุบชุบ นี่ ปั๊บ อ่า <laughs> ว่าแล้วต้องเคาน์เตอร์ยืนนิ่งอย่างนั้นน่ะ ชุบชุบ เสกนมครับโป๊ะ บุ๊บเอา เอาปิง <laughs> ปิงเด็กปิงกินโอเคเข้าใจเข้าใจเนี่ยสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือปิงนี่แหละครับผมอุ้ย อุ้ยจุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ยังไง โดนลบ ปั๊บปั๊บปั๊บเหมือนเขาจะปิงเนี่ยอ่ะ อุ้ยเออ โดนลบชุบปั๊บปั๊บมันน่าจะปิงเพราะอันแน่ โอเคเคาน์เตอร์หายแล้วอุ้ย เรียบร้อยเลยอย่างนี้ เตะก่อนครับผมนะ โบให้ ตั้งต้นไม้ครับผมนะ อุ้ย อุ้ยอ้าวเรียบร้อยเลยเรา โอ้ย อุ้ยบล็อกได้โอเคเยี่ยม เราหิวก่อนเกือบโดน ปุ๊บปั๊บปุ๊บ ปัดกบย้ำ นี่เรียบร้อย ต้นไม้เอ้าต้นไม้ไม่มี นี่ อ่าเคาน์เตอร์หลบ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บ หุ้ย นี่เรียบร้อย อ้าว โอ้ย โอ้ยเออ <laughs> อีจีวะ ลบ นี่แน่ โอ้ย โอ้ ปั๊บปั๊บยังไง เฮ้ย แชโดว์คุงจุ๊บจุ๊บอุ้ย อ้าวบล็อกได้ อุ้ยโอ้โหเอาเว้ย นี่แน่ฮิว ฮิวอุ้ย หลบ อุ้ยเออเฮ้ย เฮ้ยชุบหลบจุ๊บปั๊บปุ๊บยังไงอือหืออือหือ เอ็ม วัน แม่นมากคนนี้อุ้ยโอ้ย ปึ๊บปึ๊บ นี่แน่ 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 โอ้ย นี่ไง เออฮึบ นี่เอาเอ้ยได้อยู่หลบได้เอาเว้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ เออไม่จริง รอบกลางมัน หมายถึงนอน <laughs> หมายถึงผมนอนดินมันเลยโอ้ย เฮ้ยอ่าหลบได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ยอุ้ยอ่ะบล็อกปุ๊บปั๊บ อ่า นี่ อุ้ยเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> อุ้ยสลับที่เอาวะ อุ้ย เรียบร้อย <laughs> ใช้ E อย่างนี้ ฮิว อุ้ยเอาเว้ย อืมโดนไหมไม่โดนเหรอโอ้โหหมดเลยว่ะ อ้ว ป๊อก ป๊อป ป๊อปป๊อป นี่ นี่ โอ้ยเออ กระเด็นเลยเหรอ แมตช์สุดท้ายครับผมนะเอาจริงผมก็แพ้เขาแล้วแหละ <laughs> สู้ไม่ได้คนดูเก่งกันทุกคนเลยครับ ชัว อืมโอ้ยดันออก เฮ้ยเออ เฮ้ย บล็อกสวยครับ นี่นี่ นี่ อ่า อือโดนเป็นกบเนาะ อ่ะโดน โอเคได้อยู่ อ่ะบล็อกได้ เฮ้ย ที่เขาอีไปแล้วเนาะ เป็นยากอยู่อุ้ย บล็อก อุ้ยโหเคาน์เตอร์เว้ย โอเคไม่เป็นไรแลกกันแลกกันแลกคิว นี่แน่ เฮ้ยเราอยู่บนฟ้าปะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่อยู่บนฟ้าเหรอโอ้โห อ้าว เฮ้ยเอ้า <laughs> กดตีอีกแล้ว โอ้โห เกมเลยว่ะเรา โอเค ไม่ไหวนะครับผมสู้ไม่ได้สู้คนดูไม่ได้ โอ้จังหวะกดตีหุ่นเคาน์เตอร์เฮ้ยให้ตายเถอะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Golden Experience นะครับผมเนี่ย หมัดกบไปโดนเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ผมเออไม่ค่อยได้กดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราเอาเอาไปทำ จี อาร์ กันดีกว่าแล้วมาเล่นกันอีกรอบเนาะ